หลาย มี
ผมนายประธานวรลักษณ์พาณิชย์จังหวัดพิจิตร
ของสักเหล็ก ประมาณ 3-4 ข่าวอะต้องทยอยส่งเอา
ในนามผู้ดำเนินจังหวัดภาคเหนือ 17 จังหวัดได้บูรณาการจัดขึ้น เป็นไปตามแผนยุทธศาสตร์การขับเคลื่อนการค้าไทย
ตลาดการกระจายสินค้าเนี่ยเป็นจำนวนมาก ทั้งที่เป็นเกษตรกรเอง ทั้งที่เป็นผู้ประกอบการค้าทำให้ พี่น้องเกษตรกรรวมทั้งพ่อค้าผู้ประกอบการส่งออกนะผู้ประกอบการจำหน่ายเนี่ยจะต้องเสียหายไปด้วย ฉะนั้นจึงจะ จัดการบริหารจัดการในทุกขั้นตอน ตั้งแต่กระบวนการผลิต ตั้งแต่กระบวนการอาจารย์จังหวัดท่านนายอำเภอสากเหล็ก ท่านผู้ประกอบการพี่น้องเกษตรที่สำคัญ แล้วก็สินค้าการเกษตรของไทยก็เป็นสินค้าส่งออก แล้วก็ขึ้นชื่อ เช่นลำไย ลิ้นจี่มะม่วง ส้ม ลางสาดลองกองกระบวนการตลาดให้ลงตัว แล้วก็เกิดประสิทธิภาพเกิดประสิทธิก็ได้มีการมาพูดคุยกันว่า เราจะทำแบบเดียวกับยุโรปไหม EU เศษอะไรต่างเหล่านี้ เดี๋ยวนี้เขารวมเป็น EU ตัวเดียว เป็นเงินยูโร
70 บาท 60 บาท 50 บาทตามเงื่อนเวลานะครับ แล้วก็ปริมาณผลผลิตนะครับเมืองไทยของเรานั้น มีมากกว่า เฉพาะมะม่วงเนี่ยมีมากกว่า 20 บริษัทนะครับ แต่ว่าทางกลุ่มฉะนั้นเนี่ย ทั้งกลุ่มจังหวัดพิจิตรพิษณุโลกเนี่ยก็จะเลือกอยู่ประมาณ 4-5 บริษัทด้วยกันที่กลุ่มสามารถผลิตและส่งออกได้นะครับ ขอได้หรือใจก็ ในเชิญครับ
รุ่นนี้หวานแล้วเนี่ยเพราะว่าตูมันเต็มหมดแล้ว
ทางบริษัทผู้ส่งออก ซึ่งท่านคลุกคลีอยู่กับตลาดนั้น ท่านก็จะได้มาเล่าให้พวกเราได้ทราบที่เราผลผลิตกำลังเต็มสวนอะไรพวกนี้ เกิดอะไรนะครับ เราจะวางแผนร่วมกันอย่างไรต้องการของตลาดนะครับ ตรงนี้เป็นปัญหาหนึ่งที่พวกเราต้องทำความเข้าใจร่วมกันนะครับจากนั้นก็ขอเรียนเชิญนะครับพี่น้องเราเสวนาร่วมคิดร่วมวางแผนร่วมกันนะครับ นำเสนอ